บาติก Channel เด้อมื้อนี้พาบ่าวต้อยเนาะวิถีชนบทลาวขึ้นมาเที่ยวชมภูหัวโล้นพี่น้อง
อ่า
มีบรรยากาศโอ้บ้าน
สวิตเซอร์แลนด์ไซสมบูรณ์
<laughs> เอาฝาก
ฝากซ่องในเด้อปลาทอง Channel ภาษาอังกฤษเด้อ
อ่าทีมงานน้องสองคนไปต่อบ่ไหว ที่เป้าหมายที่เราจะไป คือพิชิตยอดภูหัวโล้น จอมภูทางด้านหลังนะที่ว่าภารกิจเราสิไปพิชิตมื้อนี้เนาะแต่ว่าย่างไปบ่ฮอดจักเทื่อ
หาเงินก็มีสัญญาณมันบ่มีสัญญาณ
ท่านผู้ชมแบบคล้ายๆอันบอนอันช่องเจ็ดเนาะการ์ตูนช่องเจ็ดอันเทเลทับบี้เทเลทับบี้เพิ่นสิมักอยู่อันภูหัวโล้นเฮ็ดได้
ไว้แล้วไกลแล้วไกลแล้ว
เฮ็ดพิชิตภูหัวโล้นตอนนี้เรามายืนอยู่จุดสูงสุดของภูหัวโล้นท่านผู้ชมแต่ว่าภารกิจของเรามื้อนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะนี่เป็นวิวโดยรอบ
สบายด
สบายดีท่านผู้ชม
ีสบายดีท่านผู้ชมหมดสุขสุคนเด้อ
วันนี้ทีมงานของเราได้มาพิชิตภูหัวโล้น
แม่น
เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ตอนนี้เรายืนอยู่ที่จุดสูงสุดของภูหัวโล้นตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับแล้วเนาะสบายดีท่านผู้ชมอ่าตอนนี้เอ่อทีมงานวิถีชนบทเราได้มาอยู่ที่อันทางขึ้นภูหัวโล้นแล้วเนาะถือว่าเป็นบรรยากาศยามแลงนี่เป็นภูหัวโล้นเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์เนาะถือว่าคือขนานนามให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์ในลาวเนาะนี่เป็นทางขึ้นเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งตั้งแต่ทางขึ้นขึ้นไปเลยท่านผู้ชมถือว่าอากาศค่อนข้างมืดครึ้มมื้อนี้ท้องฟ้าปิด เนาะสำหรับภูหัวโล้นนี่ถือว่าเป็นเป็นฟาร์มงัวเนาะท่านผู้ชม เพิ่นได้นำงัวมาเลี้ยงเป็นฟาร์มงัว สาเหตุที่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าภูหัวโล้นก็คือว่าเป็นภูที่โล้น <laughs> บ่มีต้นไม้ทางเทิงเนาะแต่ว่าบ่มีต้นไม้ เพิ่นก็เลยเอิ้นภูหัวโล้นแต่เก่าเพิ่นเอิ้นภูหัวช้าง เนาะ ภูหัวช้างแต่ว่ามันเป็นภูเขาหัวโล้นก็เลย <laughs> นักท่องเที่ยวก็เอิ้นติดปากว่า ภูหัวโล้นภูหัวโล้นเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นทางขึ้น ถือว่าแขวงไซสมบูรณ์ถือว่าเป็นแขวงที่ มีอากาศ ค่อนข้างหนาวเย็นตลอดปี เส้นทางขึ้นภู ค่อนข้างสูงชันเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเมื่อย เมื่อยพอสมควรเดี๋ยวถ่ายให้วิว โดยรอบกัน เนาะ ถือว่าภูหัวโล้นนี่ ถือว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะท่านผู้ชม ใจกลางเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ อันนี้เป็นวิวโดยรอบ ถ่ายให้เบิ่งวิวรวมๆไป ตอนนี้ ตอนนี้เขาก็ย่างได้มาได้ครึ่งทางแล้วนะท่านผู้ชม ถือว่า โอ้เมื่อยหลาย เมื่อยเติบเนาะ อันนี้เป็นวิว ถ่ายจาก ยืนถ่ายจากภูหัวโล้น เนาะเป็นวิวทางด้านหลังภูหัวโล้น เดี๋ยวเราต้องย่างขึ้นไปอีก อีกประมาณ สิบนาที ให้เบิ่งวิวทางด้านหลังก่อน งามหลายเนาะท่านผู้ชม ไปไปเบิ่งวิวด้านถึงภูหัวโล้นกัน อ่า ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอด อ่าจอมภูหัวโล้น จอมจอมภูที่หนึ่ง <laughs> อ่าถึงจอมภูที่หนึ่งยังยังยังมีต่ออีก
ตัวนี้ผู้ ยังมีต่ออีกวะ
ยังมีขึ้นไปต่ออีกนะท่านผู้ชม นี่ละภูหัวโล้นสวิตเซอร์แลนด์ในลาวเพิ่นว่า สม สมว่ามายากมาซาขนาดเนาะ งาม งามอีหลี เบิ่งวิว รอบเมืองเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นวิวเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ โอ้ยงามงามงาม
โดยโดย
อ่านี่ก็ทีมงานที่ร่วมเดินทางมานำกันเนาะอ่า
สบายดีสบายดี
ไอติง
ช่องบ่าวติง Channel เด้อมื้อนี้พาบ่าวต้อยเนาะวิถีชนบทลาวขึ้นมาเที่ยวชมภูหัวโล้นพี่น้อง
อ่า
วิวบรรยากาศโอ้ปานสวิตเซอร์แลนด์เลยเนาะพี่น้อง
สุดยอดเลยนะครับ
เขียวงามหญ้าเขียวงามกะจีเลยเนาะเบิ่งโอ้เหนือคำบรรยายเลยพี่น้องภาพบรรยากาศปานสวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวพี่น้องเอ้ย
อ่าฝากเข้าไปติดตามช่องอ่าบ่าวติง Channel
เจ้าเจ้า
อ่าภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาลาวได้เบิด
บ่าวติง Channel ออกเบิดเนาะ
ได้เบิดออกเบิดเลย
อ่าฝากติดตามบ่าวติง Channel เนาะ
โดย
นี่ทีมงานอีกหนึ่งทีมงานเนาะที่ว่าร่วมเดินทางมานำเฮาวันนี้ก็ทีมงานน้องปลาทอง
โดยสบายดีเด้อปลาทองเด้อ
สอง Channel
ชื่อช่องปลาทอง Channel เนาะ
อ่าแนะนำตัวก่อนบ้านใด
อ่าชื่อปลาทองเด้อหรือว่าเอิ้นทองก็ได้ บ้านแท้ก็อยู่ท่าเวียง แต่ว่ามื้อนี้ลูกแต่ลองแจ้งมา ได้มีโอกาสไปไปวังน้ำเขียวตอนแรกแต่ว่า
ไม่เขาอยู่
โชคดีได้มีโอกาสเจอกับอายทีมงานเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาทักทาย
อ่า
แต่ว่าช่องเพิ่นโคตรดัง แต่ว่าเพิ่นมาทักทายเฮาก็คือเพิ่นแบบว่าบ่ได้แบบยิ่งบ่ได้เลยเนาะถือว่าดีใจแฮงแล้วก็ถือโอกาสพาอายเพิ่นมานี่แหละ
อ่า ภูหัวโล้นเนาะ
หัวโล้นแมนสวิตเซอร์แลนด์ไซสมบูรณ์
อืม
<laughs> เอาฝาก
ฝากช่องในเด้อปลาทอง Channel ภาษาอังกฤษเด้อ
อ่าปลาทอง Channel
เดี๋ยวจะไปเปิดวาร์ปอยู่คอมเมนต์
ภาษาอังกฤษเข้าไปติดตาม
โดยภาษาอังกฤษ
ปลาทอง Channel สาวงามไซสมบูรณ์
อ่า ปลาทอง Channel
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้องบองปายเอ้ย
เออเอาปลาทอง Channel ครับท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามเดี๋ยวจากนี้เราจะขึ้นไปต่ออีกเนาะ
แมนไผที่ว่า
ไปบ่เฮา
มาไซสมบูรณ์แล้วต้องมาให้ได้เด้อภูหัวโล้นเนาะ
ยังยัง อ่า ภูหัวโล้น
ไปกันไปกับไปอย่ามันขำอู้
ไปเราจะขึ้นไปต่อ
ไปบ่ดาวเครื่องอยู่นี่เพราะว่าเครื่องไอ้เพิ่นก็หลายหลายแห่งเนาะ
ไป เดินทางต่อ ขึ้นไปเทิงอีก
นี่ ก็เลยย่างขึ้นมีแต่สามเหลือแค่เหลือแต่สามคนแล้วเนาะ
อ่า น้องสองคนไปต่อบ่ไหวพอสำนี้เพิ่นว่าให้เฝ้าเครื่อง
แมน
<laughs> แต่ทีมงานวิถีชนบทแล้วก็ปลาทอง Channel กับบ่าวติง Channel สู้ต่อ
สู้ต่อไป
ไปต่อ
น้ำอยู่เอามาอยู่บ่น้ำ
อ่าทีมงานน้องสองคนไปต่อบ่ไหวให้นั่งท่าอยู่จอมภูลูกทบิดเนาะโอ้ถือว่าเมืองอนุวงศ์นี่ถือว่าสุดยอดสุดยอดเนาะนี่เนาะนิวซีแลนด์เมืองลาวเออสุดยอดเลยได้มาเห็นกับตาแล้วเนาะ
พี่น้อง
แต่ก่อนเห็นแต่รูป
ปัญหาของการที่ว่าวิ่งก่อนก่อนมาหลินเนาะ
โอ้งามงามงาม
ไปทีมงานทีมงานปลาทองพา
โอ้เหลียวเห็นควายกินหญ้าอยู่ไกลๆพูดเนาะท่านผู้ชมถึงสันภู
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายทำนี่ถ่ายทำนี่
ไว้แล้วความรู้สึก
โอ้สุดยอดงามแห่งงามแห่งอีหลีท่านผู้ชม
ดูดูทางนี้
ภูหัวโล้นแขวงไซสมบูรณ์ปอโตสุดยอดเลย
งามแน่
เอาต่อท่านผู้ชมโอ้ขึ้นมาทางเทิงนี่ค่อนข้างค่อนข้างเย็นลมพัดเย็นหลายท่านผู้ชมนะที่เป้าหมายที่เราจะไปนะคือพิชิตยอดภูหัวโล้นแต่ตอนนี้หายใจบ่ทั่วท้องละถ่ายเบิ่งวิวซ้ำนี้ก่อนนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าวิวโคตรโหด
บ่ไหวแล้วไกลแล้วไกลแล้วบ่แม่นไกลสิฮอดเด้อไกลสิเป็นวินเหรอบ่ได้ถือน้ำขึ้นมาแบ่งกันกินก่อน
เห็นเนาะทีมงานบาวติง Channel ฝากเข้าไปกดติดตามเลยเด้อท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานน้องปลาทอง Channel ที่ว่าเดินทางมาจากโอ้คนละเมืองได้นี่เนาะร่วมเดินทางนำกันมื้อนี้อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาลิ้นมาเที่ยวก็สามารถติดต่อทีมงานได้เนาะเพราะว่าทีมงานของพวกเราก็จัดทริปท่องเที่ยวกันอยู่ตลอดเนาะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากให้ทางทีมงานของเราจัดทริปมาเที่ยวภูหัวโล้นอ่าแขวงไซสมบูรณ์ก็สามารถติดต่อมาได้เลยเนาะท่านผู้ชมไปนี่งามนะจริง นี่ จอมภูทางด้านหลังเลยที่ว่าภารกิจเฮาสิไปพิชิตมื้อนี้เนาะ แต่ว่าย่างไปบ่ฮอดจักเทื่อ นี่เนาะเป็นวิวทางด้านหลัง ภูหัวโล้น
สัญญาณอยู่พุ่น ทางเงินก็มีสัญญาณมันบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจักอย่างเลยนะจัน โอ้ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
พอ แบบอัน ท่านผู้ชมแบบคล้ายๆอัน บอนอัน ช่องเจ็ดเนาะการ์ตูนช่องเจ็ดอันเทเลทับบี้
เลยครับพี่
เทเลทับบี้เพิ่นสิมักอยู่อัน ภูหัวโล้น หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไปได้
สิบ่ไหวแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว บ่แม่นไกลสิฮอดดอก แต่สิเป็นลมแล้ว
ต้องเป็นคนได้ขนาดเนาะ โอ้มีเมื่อยเลยพี่น้องเลย
เอาสู้สู้สู้ทีมงานสู้ ฮึด
เพื่อ
พิชิตภูหัวโล้น
เพื่อชีวิตวะ มัน โคตรแจ่ม
ตอนนี้เรามายืนอยู่จุดสูงสุดของ ภูหัวโล้นท่านผู้ชม แต่ว่าภารกิจของเรามื้อนี้ สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะนี่เป็นวิวโดยรอบ ถ่ายให้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาเลย
สวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวเขาจะว่า เอากับเข้าความโดยทีมงานทีมงานของที่สุดที่ว่า
สุดๆอะไร
ทำอะไร
เดี๋ยวจะถ่าย
สบายดี
สบายด
สบายดีท่านผู้ชม
ีสบายดีท่านผู้ชมหมดสุขุสุคนเด้
เอ่อ
อ
ตอนนี้ทีมงานของเราได้ มาพิชิตภูหัวโล้น
แม่น
เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ตอนนี้เรายืนอยู่ที่จุดสูงสุดของภูหัวโล้น
จุด
ในการเดินทางมากับทีมงานบาวติงชาแนลแล้วก็
ปลาทอง Channel เนาะ
ปลาทองชาแนลอ่า
จุดนี้ก็คือบอกว่าเป็นจุดที่แหลมหรือว่าสูงที่สุดของภูหัวโล้นเลยเนาะก่อนสิขึ้นมาฮอดจุดนี้ก็คือแบบความรู้สึกแต่ละคนคือแบบถ้าใจบ่เอานี่ก็คือบ่ฮอดแล้วเนาะทุกคน
โอ้ เกือบเกือบถอดใจกลางทาง แต่ว่าถ้าขึ้นมาเห็นวิวแล้วก็คุ้มค่าเลยเนาะ
แมน
คุ้มค่ากับกับการที่เราย่างขึ้นมาเมื่อยนะ
ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะถ้าขึ้นขึ้นมาฮอดแล้ว
สุดๆเลยสุดๆเลยท่านผู้ชม
ใครที่ว่าขึ้นมาอย่าลืมเนาะน้ำ
จบเลย
น้ำหรือว่าพลังงานต่างๆ แต่ว่าขออย่างหนึ่งถ้าว่าขึ้นมาแล้วก็คือ เอากระป๋องลงไปลุ่มเนี่ยเนาะพี่น้องมองไป
เออ อ่าฝากถึงเลยนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวอันภูหัวโล้นแขวงไซสมบูรณ์ถือว่า
แมน
กะพยายามรักษาความสะอาดกันเนาะเพราะว่าตอนนี้
แมน
มันเริ่มคนมาหลายเริ่มมีคนทิ่ม ขวดน้ำดื่มเนาะ
แมน
แล้วก็ถุงขนมถุงอาหารต่างๆมัน
สิ่งต่างๆที่ว่ากินเศษอาหารเนาะเอิ้นว่าอยากฝากทุกคนถ้าว่ากินแล้วก็
เก็บใส่ถุง
เก็บใส่ถุงหรือว่า
เอาลงไปทิ่มอยู่ลุง
แมนเนาะ อันนี้ก็คือแบบบ่งามหูงามตาปานใดหั้นนะแต่ว่าเพิ่นนะเฮาเบิ่งก็คือแบบเริ่มแบบคนทางภายในแล้วก็ต่างประเทศได้เนาะเข้ามาก็คือแบบอยากอยากให้รักษาความสะอาดช่วยกัน
อ่า อ่าฝากเลย เออ รักษาความสะอาดช่วยกันเนาะถ้าได้มาแล้ว
แม่น เพอถ้าว่ามาฮอดแล้วเห็นจังซี่มันก็คือแบบ
บ่คักปานใด
บ่คักปานใดเนาะ <laughs> แม่น
เอาอันนี้ฝากเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเนาะอันฝากอันไว้ถือว่าช่วยๆกันอนุรักษ์เดี๋ยวมามาเว้าเรื่องวิวเขาต่อวันนี้
แม่น
ไปไปย่างไปวิวทางนั้นนั่น อ่ะตามมา ตัวเห็นทั้งวิวภูหัวโล้นแล้วก็วิวผาพร้อมเนาะผาแล้วก็เห็น
หมู่บ้านทั้งหมดที่ว่าเฮาไปเลาะ
งามแฮงเลย
เมือง
เนาะก็คือ
เมือง
เมืองอนุวงศ์
อนุโม ถือว่างามหลายคุ้มค่าครับ
อยากให้ทุกคนได้เบิ่งขึ้นมาแล้วก็คือเห็นเห็นวิวทั้งหมดของเมืองอนุวงศ์หรือว่าบ้านภูหัวช้าง บ้านกับบ้านภูหัวช้างเนาะภูก็เป็นภูหัวภูหัวโล้นแต่ว่าบ้านภูหัวช้างเดือนนี้
แต่เก้าก็เจ้าเอิ้นภูหัวช้างนะที่เนาะแม่นบ่
ถ้าไป จังว่าบ่แน่ใจ
แล้วแต่มันล้นหลายคนหลายเอิ้นภูหัวโล้นหลาย
แม่นมันมันบ่มีต้นไม้แม่น
แล้วก็เอิ้นภูหัวโล้นเลยแต่ว่าภูหัวช้างบ้านภูหัวช้าง
แม่น
เมืองอนุวงศ์ แต่ว่าอันสำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ภูหัวช้างที่ว่าอยู่อยู่ใจกลางเมือง อยู่ใจกลางเมืองเลยท่านผู้ชมเมืองอนุวงศ์เลย ถือว่าฮอดเทศบาลเมืองก็ฮอดเลย
แม่น มาฮอดเทศบาลก็คือสามารถขึ้นขึ้นมาเลยทางขึ้นแม่น
เออ ขึ้นสามารถขึ้นมาเที่ยวได้เลยบ่ต้องเอ่อขี่รถไปต่อแล้ว
ฮอดเมืองอนุวงศ์ก็ซ้ำกับฮอดแล้วเนาะแล้วก็ใครที่ว่ามาก็ต้องต้องมาให้ได้เนาะถ้าว่าซ้ำกับบ่มาภูหัวโล้นก็คือกับบ่มาแข่งไซสมบูรณ์
อ่า อ่า อ่าก่อนจะไปชม คลิป อ่าก็ฝากติดตามช่องปลาทอง Channel
Channel
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆให้น้องเพิ่นมีกำลังใจ
เด้อ
ฝากในอยเด
ได้เฮ็ดคลิป้ดีๆออกมาอ่าเพราะน้องเพิ่นก็เฮ็ดคลิปมาก็โดนเติมแล้วเนาะ
อฝากเนื้อฝากตัวในอยเด้อ แม่น
แต่ว่าก็ถือว่าผู้ติดตามก็ยังบ่หลายแต่ฝาก
แต่ว่า
เอฟ ซี ช่องวิถีชนบทของเฮาเนี่ยขอแฮงผู้ละ
คนละหนึ่งหนึ่งซับเนาะ
ผู้ละหนึ่ง ซับให้น้องเพิ่นได้ฮอดพันซับไวๆมีกำลังใจถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีก โอเคไปชมวิชมอ่าคิววิว
ส้มวิว
ชมวิวกันต่อเลย
โอ้สุดยอด เอาแม่งเนาะ มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง เออ
บ๊ายบาย
นี่ตอนนี้เรามาอยู่จอมภู ภูหัวโล้น มาพิชิตภูได้สำเร็จเนาะท่านผู้ชม เป็นมุมวิวสามร้อยหกสิบองศา ใกล้จะถึงเวลากลับแล้วตอนนี้ตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าตะเวนลับขอบฟ้าละเพราะว่ามันจะมืดเดี๋ยวจะบ่เห็นหุ่งทางลงก่อนกลับถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งวิวอีกก่อนนะท่านผู้ชมอ่าโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปท่องเที่ยวอ่าภูหัวช้างเมืองอนุวงศ์
หัวโล้น
เออภูหัวโล้นเมืองอนุวงศ์เนาะแต่ว่าน่าจะจบคลิปไปเท่านี้แหละก่อนที่จากกันไปก็ฝากท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานเฮาแล้วก็ฝากติดตามช่องเบาติง Channel
ช่องบ่าวติง Channel พี่น้องเอ้ยตอนนี้
อ่าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนหน่อยเนาะ
<laughs> ฝาก
ฝากแน่ฝากแน่ท่านผู้ชม
ทุกคนก็มาติดตามรับชมช่องบ่าวติงแหน่เด้อ
อ่ามื้อนี้ลาไปก่อนถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากเที่ยวก็ติดต่อทีมงานเรามาเนาะเพราะว่ามีที่อยู่ใต้คลิปอยู่โอเคลาก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชม
โดย